สวัสดีค่ะ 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 ตอนนี้นะคะจะบอก <laughs> กุ้งกำลังอยู่ในชั่วโมงที่เร่งรีบ แต่ว่าต้องขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพราะว่า เมื่อเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายมากๆเลย คือแมดดี้นะคะ โรงเรียนนะคะ เปิดวันแรก คือที่จริงอ่ะนาที่แถวเนี้ยเปิดตั้งแต่เมื่อวันอังคารก็คือตั้งแต่วันที่ 8 แล้วเป็นวันแรกนะคะ แต่ว่าช่วง 2 อาทิตย์แรกเนี่ยก็จะมีอะไรที่โรงเรียนของใน เขาเรียกอะไรใน เขาเรียกอะไรในจังหวัดออนทาริโอเนี่ยค่ะเขาจะวุ่นวายนิดนึงเกี่ยวกับคุณครูเขาตั้งแต่ปีที่แล้วละ แล้วทีเนี้ย พอเปิดเรียน เขาก็จะเปิดเขาให้นักเรียนไปเรียน 2 อาทิตย์แรกอะค่ะ ตามนามสกุลนะคะก็คือตัวอักษรนามสกุลนะคะ ทีนี้แมดดี้ก็จะมาลงวันพฤหัสก็คือวันนี้เป็นวันแรก ส่วนบางคนที่จะเป็น A B C D อันนั้นก็จะเป็นตั้งแต่วันอังคารวันพุธอะไรเงี้ย แล้วอาทิตย์หน้าแมดดี้ก็จะได้เรียน 2 วันค่ะ ก็คือวันอังคารกับวันพฤหัส ทีนี้มันก็จะแบบวุ่นวายนิดนึง เพราะว่าปกติเวลาถ้าเราไม่ได้ไปโรงเรียนเราก็จะพาแมดดี้ไปที่แคมป์ใช่ไหมคะ ทีนี้แคมป์เนี่ยเราก็จะส่งประมาณ9โมง มันก็เหมือนแบบไม่ได้เช้ามากนะคะ แต่ถ้าโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องไปส่งที่โรงเรียนก่อน8โมงก็คือประมาณ7โมง55นะคะ จะต้องไปถึงโรงเรียนในประมาณเนี้ยแล้วก็โรงเรียนขึ้น8โมงแล้วก็บ่าย2:40นะคะบ่าย2:40คือโรงเรียนที่นี่จะเลิกนะคะ โรงเรียนที่นี่จะไม่ได้เลิกเย็นเนาะ เพราะว่าหลังจากที่โรงเรียนเลิกแล้วเนี่ยเขาผู้ปกครองก็จะพาเด็กไปทำกิจกรรมนั่นนี่เนาะ แต่ของกุ้งเนี่ยก็จะให้แมดดี้อยู่ที่ daycare ต่อนะคะ จนถึง5โมงเย็นก็คือเราถึงจะไปรับ แล้ววันนี้เป็นวันแรกนะคะที่แบบจากที่เราไม่ได้ไปโรงเรียนตั้งแต่เดือนมีนานะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะน่าจะประมาณ6เดือนไหม มันก็เลยเหมือนแบบ <laughs> ยังจะต้องอยู่ในช่วงปรับตัวสัก2-3วันนะคะ ความที่เราเคยชินกับการที่แบบไม่ได้ไปโรงเรียนเช้าแบบนี้เนาะแล้วยิ่งถ้าต้องขึ้นรถเมล์ของโรงเรียนนะคะรถโรงเรียนอ่ะ จะต้องไปขึ้นรถแล้วรถมาคือเวลาคือเป๊ะมากคือ7โมง47นาที คือ รถโรงเรียนนะคะ จะมาเป๊ะมากก็คือถ้าเราไปเกินจากนั้นคือไม่ทันรถแหละแล้วก็ต้องไปส่ง แต่ถามว่าโรงเรียนนะคะ อยู่ไกลไหมไม่ไกลเลยค่ะ2นาทีจากบ้านเท่านั้นเอง เพียงแต่แมดดี้เขาอยากขึ้น รถโรงเรียนนะคะ ก็เลยตามใจเขา แล้ววันนี้จะบอกว่ากุ้งไม่ได้เข้าที่ทำงานนะคะ กุ้งไม่ได้เข้าบริษัท คือวันนี้กุ้งมีนัดทำ เติมคิ้วนะคะนี่อันนี้คือหน้า original เลยไม่มีแม้กระทั่งครีม ไม่มีแม้กระทั่งครีมบำรุงไม่มีแป้งไม่มีอะไร อันนี้คือหน้าสดแบบสดไม่รู้จะสดยังไงแล้วสดกว่านี้ก็ปลาในตลาดแล้วค่ะ เนี่ยวันนี้กุ้งจะต้องครบ ประมาณปีกว่าแล้วเนี่ย ปีประมาณปีครึ่งนะคะ กุ้งก็ต้องจะไปเติมคิ้วนะคะ เนี่ยมัน จะเริ่มจาง ถ้าเติมรอบนี้ก็น่าปีหน้าก็คงไม่ได้ไป ก็จะไปอีกปีหนึ่งก็คือ2ปี คือทุกครั้งที่เราเติมเนี่ยมันจะอยู่นานขึ้นนะเนาะนี่น่าจะเป็นครั้งที่3ของกุ้งแล้ว แล้วก็ อายไลเนอร์เนาะอายไลเนอร์อายไลเนอร์นี่ไม่ได้ด้านล่างนะคะ ด้านบนอายไลเนอร์ด้านบนนะคะ ก็เนี่ยจะไปเติม <laughs> แล้วต้องขับรถนะคะ จากที่กุ้งอยู่อะค่ะกูดวูดไปที่เลนซี่เลนซี่ก็จะห่างจากบ้านนะคะ สัก1 ชั่วโมงนะคะ กุ้งต้องขับรถไป1 ชั่วโมง ถามว่าแถวบ้านกุ้งมีไหมที่เขาทำมีค่ะ มีแต่ว่าความที่ว่ากุ้งอะ ไปทำที่นี่ก่อนแล้ว แล้วช่างเขาค่อนข้างที่จะแบบ โอเคมากๆ ประสบการณ์ดีมาก นางชื่ออเล็กซ์นะคะอเล็กซ์เปิดร้านตอนนี้มันมีร้าน location ร้านที่3แล้ว คือนางแบบ คือไม่รู้ว่าถ้าเหมือนการที่เราทำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนร้านที่เราไปตัดผมหรือว่าไปทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเราโอเคกับคนเนี้ยเราก็จะโอเค ต่อให้เราขับรถมาเราก็ต้องมาอะไรเงี้ย กุ้งก็เลยวันนี้กุ้งเลย ลางานแล้ว การที่เราจะจองเนี่ยต้องจองล่วงหน้านู่นนะคะ3 4 5 เดือนอ่ะเพราะไม่ใช่ว่าจองอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์นี้ได้ไหมไม่อาทิตย์หน้าได้ไหม คิวนางแน่นมาก แล้วนางก็เปิดสอนคอร์สด้วยนะคะ สมมติว่า เขาเรียกว่าคอร์สที่ทำแบบ สไลด์คิ้วเขาเรียกอะไรไม่รู้มันไม่ถึงกับสักเนาะเพราะว่าถ้าสักเนี่ยมันจะต้องติดเลยใช่ไหมอันนี้มันแค่แบบ เหมือนสไลด์เขาเรียกสไลด์มันไม่ได้เข้าไปใน หนังด้านในนะคะ หนังแบบเขาเรียกเลยนะหนังแบบลึกมากอะค่ะ แค่แบบผิวๆแล้วทีนี้นางเปิดคอร์สสอนจะบอกว่ารายได้นางดีมากเลยนะ นางจะเปิดคอร์สนักเรียนแค่ประมาณสักห้องหนึ่งประมาณ เต็มที่เลย10 คน10 คนมันก็จะแยกเวลาเรียนนะคะ แล้วก็คนหนึ่งก็3,000 4,000เหรียญอะ คือรายได้นางมีทุกวัน แล้วแบบโห ยอมรับเลยเป็นธุรกิจที่ ไม่เขาเรียกเป็นธุรกิจที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมัน เป็นการบริการที่ไม่มีวันหยุดเลยนะ นี่จะมาหยุดแค่ช่วงที่มีโควิดที่ผ่านมานี่เอง ปกตินางจะยุ่งมาก แล้ววันนี้ค่ะ กุ้งก็เลยมีเวลามานั่งคุยนะคะ มานั่งคุยเพราะว่าต้องขับรถ1 ชั่วโมงค่ะมีขับรถ1 ชั่วโมง ทีนี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะ Q&A ที่เคยมีคนนะคะ ถามกุ้งไว้ แต่กุ้งก็ตอบในข้อความไปบ้าง แต่ก็อยากจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอเลยนะคะ เกี่ยวกับ รอยสักของกุ้งนั่นเองนะคะ หลายคนก็อาจจะเคยเห็นบ้างนะคะ ถ้าใครที่เป็นเพื่อนกุ้งมาก่อนใน Facebook ก็อาจจะเคยเห็นเพราะว่ากุ้งสักมาได้ ตอนนี้คือน่าจะเป็นปีที่5แล้วค่ะ เพราะว่ากุ้งสักครั้งแรกตอนที่ แมดดี้เกิดปีแรกนะคะ จะบอกว่าเขาถามว่าทำไมกุ้งถึงต้องสัก คือเอาจริงๆอะ ทุกคนนะคะ เวลาทำอะไรนะคะ จะต้องมีเหตุผล ทุกคนต้องมีเหตุผล กุ้งว่าทุกเรื่องอะมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบทำเฉยๆหรือไม่มีเหตุผล กุ้งว่ามันไม่ใช่ ทุกคนนะมีเหตุผล แล้วเหตุผลกุ้งคืออะไร เหตุผลกุ้งสามารถตอบได้นะคะ เพราะว่า กุ้งเป็นที่บ้านกุ้งเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะแอนตี้เรื่องรอยสักนะคะ คือหลายๆบ้านของเมืองไทยเนาะคือตามคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนรุ่นหลังๆอะคือจะ เนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยบางคนก็โอเคแต่บางคนก็ไม่โอเคแต่ส่วนใหญ่บ้านเรานะคะ จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่จะมีรอยสักมีอาจจะแบบในร่มผ้านิดๆหน่อยๆนะคะเยอะๆให้เห็นภายนอกอะไรเงี้ยคนเขาก็จะมองแบบรู้สึกไม่โอเค แต่ทีนี้ ครั้งแรกที่กุ้งเห็นคุณพ่อกุ้งก็ยังไม่โอเคเลยนะเออกุ้งก็ยังไม่โอเค แต่ทีเนี้ยพอเรามาอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่กุ้งยอมรับเลยว่าสังคมที่เนี่ยจะแตกต่างจาก สังคมทั่วๆไปที่กุ้งเกิดมา ก็คือคนจะมีความเท่าเทียมกัน และเขาจะไม่มาพูดเกี่ยวกับจุดด้อยหรือจุดเด่นอะไรของใคร สมมติว่าเราอ้วนเราผอมเราดำเราอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มาพูดนะเขาจะไม่เคยทัก แล้วมันก็เป็นแบบอะไรที่แบบธรรมดาไม่ใช่เขาเฟกนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของเขาที่เขาจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ ถามว่าเสียมารยาทไหม มันก็ไม่เชิงว่าเสียมารยาทแต่เขาไม่พูดกันนะคะ แล้วทีนี้อย่างเรื่องรอยสัก เราไปไหนเนี่ยอย่างลูกกุ้งไปไหนนะคะสมมติว่าไปร้านอาหารไปใช้บริการ ไปหลาย ๆ ที่ที่เนี่ยหลาย ๆ คนมีรอยสักด้านนอก คือเขาไม่ได้แบบว่า คุณมีรอยสักคุณทำงานไม่ได้ แล้วก็แบบคือเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่นี่มากเลยอะคือสักคือสักเยอะเลยอะไรเงี้ย แล้วทีนี้อย่างของกุ้งเนี่ยกุ้งมีเหตุผลตรงที่ว่า กุ้งมีปัญหากับคุณพอมาเรื่องแรกช่วงแรก ๆนะคะ ที่กุ้งบอกว่าช่วง 4 ปีแรก กุ้งเคยพูดไปในไลฟ์บางไลฟ์นะคะ ที่ว่าช่วง 4 ปีแรกกุ้งมี เกี่ยวกับปัญหาเรื่องหึงหวงบ้าง แล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อง เขาเรียกอะไรเรื่องเล็กเนี่ยเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเรื่องงี่เง่าอ่ะเขาเรียกกันเนาะ แล้วก็จะมีผู้หวังดีนะคะ ผู้หวังดีที่อยู่ใกล้ใกล้ตัวเรานะคะ ใกล้ตัวเรามากๆ คือช่วงหนึ่งที่ว่า เดือนเมษาที่กุ้งเพิ่งย้ายมาที่ทำงานที่บริษัทคุณพอเนาะแล้วคุณพอก็ยังต้องกลับแคนาดาอยู่2อาทิตย์แล้วก็กลับเมืองไทย2อาทิตย์ ก็คือกุ้งจะแยกกันอยู่เดือนละ2อาทิตย์ช่วงนั้น แล้วก็มีผู้หวังดีมากๆนะคะ ก็ไปบอกคุณพอว่ากุ้งไปที่นั่นไปที่นี่ไปกับคนนั้นไปกับคนนี้ แล้วเขาก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูป คนไหนก็ไม่รู้นะคะ ถ่ายรูปด้านหลัง แล้วก็ส่งให้คุณพอนะคะ บอกว่าเนี่ยคือกุ้ง ทีนี้คุณพอเขาก็ไม่ได้เหมือนกับ เชื่อแบบว่า100%แต่เชื่อใจไหมคะ ถ้าใครมาบอกอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องรู้สึกระแวง แล้วทีเนี้ยคือก็แปลกนะ คนที่ถ่ายรูปทำไมเขาไม่เคยถ่ายด้านหน้ากุ้งเลยเขาถ่ายแบบด้านข้างบ้าง ด้านหลังบ้าง ซึ่งมันไม่ใช่เราไง มันเอาด้านหน้าไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เราใช่ไหมคะ ทีนี้ บางรูปก็แบบเหมือนใส่แบบเปลือยด้านบนอะเหมือนแบบ คืออะไรอะเหมือนแบบ อาจจะเป็นเกาะอกสายเดี่ยวอะไรก็แล้วแต่เนาะ คือเป็นแบบนั้นแล้วทีนี้เขาก็ส่งมาจนกุ้งกับคุณพอมีปัญหาทะเลาะกันบอกว่าถ้ามันไม่ใช่คุณแล้วทำไมเขาจะพยายาม ติดตามคุณแล้วถ่ายรูปมาให้ผมคือเขาบอกไงคะว่าเขาหวังดีมากๆนะคะหวังดีมากๆทีนี้ วันหนึ่งกุ้งก็เลยบอกว่า กุ้งก็เลยคิดอย่างนี้ไหมให้ฉันไปสักเลยไหมคือกุ้งก็พูดเล่นไงว่าให้ฉันไปสักเลยไหมบ่งบอกเลยนะเป็นฉันถ้าไม่มีรอยสักก็ไม่ใช่ฉันอะไรเงี้ยคือกุ้งพูดไปแบบด้วยความประชดเนาะ แล้วทีนี้ คือพูดไปแล้วอะกุ้งพูดไปแล้วอะแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้เขาก็พูดประชดกลับใช่ไหมกุ้งก็เลยบอกเออโอเคเดี๋ยวฉันจะสักเลยคือประชดกันไปประชดกันมาสรุปกุ้งได้รอยสักครั้งแรกนะคะอันนี้รอยสักครั้งแรกของกุ้งเป็นแบบนี้นะคะนี่รอยสักครั้งแรกก็มันจะมีความหมายเป็นของตัวเราก็คือกุ้งมาอยู่แคนาดาเนาะกุ้งก็จะชอบใบเมเปิลนะคะก็จะเป็นใบค่อนข้างสวยอะเป็นสัญลักษณ์ของแคนาดานะคะแล้วก็กุ้งก็ใส่ชื่อเขาเนาะใส่ชื่อลูกของกุ้งทั้งสองคนแล้วก็ ชื่อย่อของพ่อแล้วก็ของแม่นะคะกุ้งก็ใส่ไปอันนี้เป็น รอยแรกที่แบบบอกว่าจากคนที่กลัวเข็มมากๆนะคะ เจ็บมากเจ็บแล้วอันนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงซึ่ง แล้วทีนี้มันก็ได้รอยสักครั้งแรกก็คือรูปนี้นะคะก็คือประมาณฝ่ามือเจ็บไหมหูเจ็บมาก คือน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงอ่ะคือแบบโอ๊ยแบบในชีวิตไม่เคยคิดจะสักทีนี้คนเรานะเวลามีหนึ่งต้องมีสองใช่ไหมคะ กุ้งเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำสุดมาก ทีนี้เมื่อปีหลังจากที่ผ่านไป1ปีนะคะ ปีที่2กุ้งรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่พอเว้ยมันเล็กไป <laughs> กุ้งรู้สึกว่า มันก็ยังมีระหองระแหงอยู่นะทั้งที่เราแบบอยู่ด้วยกันก็ยังแบบมีบ้างอ่ะนึกออกไหมคะแล้วกุ้งบอกว่าอ้าวไม่ได้มันเล็กไปมันเล็กไปใช่ไหมกุ้งก็เลยบอกว่าฉันอยากได้รูปมังกร ทีนี้กุ้งก็ไปเจอรอยสักรู้สึกแบบ มันใหญ่ขึ้นมาน่ะแต่ว่าในรูปนั้นนะคือมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่กุ้งบอกว่าอยากสักแบบเต็มหลังเลยกุ้งแบบคิดอย่างนี้แล้วทีนี้กุ้งก็เลยให้ช่างคนที่สักนะคะ เขาร่างรูปขึ้นมาให้นะให้มาวัดเหมือนกับว่ากุ้งส่งรูปกุ้งไปส่งรูปหลังกุ้งไปเปลือยเลยนะให้เขาไปแล้วเขาก็ไปขึ้นรูปแบบใช้คอมพิวเตอร์ขึ้นรูปเป็นแบบเหมือน 3D อะค่ะขึ้นมานั่นนี่แล้วเขาก็แบบเป๊ะวางแบบเป๊ะเลย
Continue straight for 10 minutes to Simcoe Street.
ทีนี้ จะบอกว่าช่างที่กุ้งกับคุณพอนะคะใช้บริการไม่ได้อยู่ที่ออนทาริโอนะคะอยู่ที่แคลการีค่ะซึ่งเราจะต้องบินจากโตรอนโตไป4ชั่วโมงทีนี้กุ้งก็แบบทีนี้อันนี้คือรูปที่2รูปที่2กุ้งจะบอกว่ามันแสนสาหัสสุดๆก็คือความสุดของกุ้งอ่ะ ความบ้าระห่ำความสุดอ่ะ ใช้เวลาในการร่างรูปขึ้นมานะคะก็คือมันจะต้องเป็นเส้นเนาะการที่จะต้องเขียน เขาเรียกอะไรนะ วาดร่างลายเส้นแบบนี้ค่ะ7ชั่วโมงเชื่อไหมคะว่ากุ้ง ถอดเสื้อด้านหลังใช่ไหมคะ แล้วก็นอนอยู่อย่างนั้นอะ7 ชั่วโมงตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ จนถึง ไม่ใช่10เกือบ10 11 โมงประมาณถึง6 โมงเย็นประมาณเนี้ย6 โมงกว่าๆคือแค่เรานอนเฉยๆอะเรายังรู้สึกแบบ เหมือนแบบโอ้โหมันนานไปแต่เนี้ย ทุกวินาทีคือเข็มมันลงไปที่หลังกุ้งอะ เราแบบโหเจ็บเจ็บมากเจ็บแบบจนกุ้งก็ไม่รู้กุ้งทนได้ยังไงแต่กุ้งอะแต่เขาบอกเราไงว่าประมาณ 6-7 ชั่วโมงลูบเต็มหลังขนาดนี้นะมันก็ไม่เต็มหลังเรามันแค่ครึ่งหลัง แต่มันครึ่งที่เต็มเลยนะ ทีนี้กุ้งก็ คือกุ้งตั้งใจไปแล้วเหมือนกับว่ากุ้งอะเป็นคนที่แบบเตรียมใจไปแล้ว7 ชั่วโมงคือ7 ชั่วโมงกุ้งจะเหมือนเซตเวลาไว้ในสมองเราเลยนะทีนี้พอเราเริ่มปุ๊บแล้วมันมีเข้าห้องน้ำเนาะมันก็มีแบบเข้าห้องน้ำสัก1-2 นาทีอะไรเงี้ยคือช่างเขาก็ต้องเร่งด้วยอะเนาะเพราะว่าแต่เขาก็ไม่ได้เร่งแบบรีบนะเร่งของเขาหมายความว่ากุ้งแบบว่าจะให้เขาเสร็จภายในเวลา7 ชั่วโมง โหจะบอกว่าครั้งแรกถือว่าชิลไปเลยอะคำว่าชั่วโมงนึงที่กุ้งว่าเจ็บแล้วอะ นี่7 ชั่วโมงนะคะ รอยสักมันก็เป็นความทรงจำอะเนาะแล้วแบบโห เราสักสดนะคะกุ้งบอกเลยว่าสดแล้วหัวเข็มมันไม่ใช่เข็มเดียวนะมันเป็น10หัวที่รวมกันอะ โหจะบอกว่า ร้องแบบมันร้องไม่ได้อะมันร้องไห้ไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็เหมือนแบบน้ำตามันไหลมันแบบ มันเจ็บอยู่ข้างในมันเจ็บอะมันไม่ได้เจ็บแบบใจไงมันเจ็บร่างกายกุ้งทนได้นะถ้าเจ็บร่างกายทีนี้7 ชั่วโมงผ่านไปโอ้โหแล้วบอกว่าตอนที่แล้วเขาก็จะต้องแปะแพดนะเนาะไว้ข้างหลังเนาะแล้วก็ โอ้ยถามว่าตอนอาบน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยเจ็บไหมมันไม่เจ็บนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เจ็บกุ้งหลายคนเข้าใจว่ารอยสักมันจะต้องเจ็บเวลาเราอาบน้ำอะไรเงี้ยไม่ค่ะไม่มันก็แค่จะรู้สึกนูนๆนะช่วง 3-4 วันแรกเราจับเงี้ยมันจะนูนๆเป็นรอยเป็นรอยซึ่งมันก็แบบ รู้สึกแบบแหยงๆเหมือนกันนะแล้วพอสักอาทิตย์หนึ่งมันก็จะค่อยๆลอกออกนะคะลอกออกแล้วก็ เห็นเป็นรูปร่างนะคะที่แบบขึ้นมาทีเนี้ย คนเราบอกแล้วไงว่ามันไม่พอ <laughs> พอเสร็จเนาะแล้วจะบอกว่าพอกุ้งมีรอยสัก มังกรแล้วนะคะกุ้งก็ ดูหนังเรื่องนึง คือเป็นสักพร้อมกันนี่แหละดูหนังเรื่องนึงแล้วจะมีนกเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่านกอะไรอ่ะกุ้งจำชื่อไม่ได้ กุ้งก็เลยใส่นกไปอีก3ตัวแล้วนกกุ้งไม่ใช่ตัวกระจอกเล็กๆนะ ตัวแบบครึ่งฝ่ามือเลยนะ3ตัวอยู่ด้านหลังนะคะอยู่ด้านล่างลงมาอีกนะคะก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะต่ำกว่าบั้นเอวลงมาหน่อยนึง อันนั้นนกอีก3ตัวที่สักด้วยกันนะคะ7ชั่วโมง ทีนี้หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ รูปเสร็จเรียบร้อยแล้วกุ้งก็กลับมาบ้านแล้วก็มันก็ลอกออกมาหมดแล้วทีนี้กุ้งก็แบบความที่ว่ามันอยู่ด้านหลังแล้วมันก็จะไม่รบกวนเราเวลาเราเห็นตัวเองใช่ไหมคะในกระจกมันก็รู้สึกว่ามันไม่รู้สึกว่าเรามีรอยสักอะกุ้งก็จะเลยไม่รู้สึกว่ารบกวนตัวเองถ้ามันอยู่ด้านหน้ากุ้งอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยฉันไม่น่าทำเลยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มันอยู่ด้านหลังแล้วกุ้งก็จะใส่เสื้อปิดตลอดเวลามันก็จะไม่เห็นมันอยู่ด้านหลังไงมันก็อยู่ในร่างกายเราเราไม่ได้ไปโชว์ใครเนาะทีนี้ กุ้งก็แบบว่าถ่ายรูปแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่มีสีสันเลยอะบอกแล้วไงว่าคนเรามันไม่พอนะคะ มันไม่มีสีสันมันไม่มีสีสัน พออีกปีหนึ่งกุ้งจะบอกว่าไปกุ้งบินไปแคลการีนะคะ ก็คือปีทุกปีนะคะ กุ้งบินไปทุกปี คือปีหนึ่งก็จะบินไปครั้งหนึ่งแล้วทุกปีของกุ้งก็คือจะต้องไปสักเนาะ ไปสักแล้วก็ไปเที่ยวที่แบมด้วยนะคะ แล้วนี่เป็นครั้งที่อันนี้รอยสักเป็นครั้งที่3แล้ว กุ้งก็ไปเติมสีค่ะ แต่จะบอกว่าครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน คือเจ็บมาก เจ็บแบบทนไม่ได้เลยรอบนี้ คือ3ชั่วโมง คือใส่สีรอบเนี้ย มันไม่ได้เหมือนกับสักที่กุ้งสักเป็นรอยครั้งเก่านะคะ คือเป็นรอยเนี่ยมันเป็นสีเดียวใช่ไหมคะ คือสีดำ แล้วก็สักยาวเลย7ชั่วโมง มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าตรงไหนเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้ไปซ้ำไงคะเขาก็ไปรอยอื่นที่อื่นอะไรเงี้ย ทีนี้มันก็จะผิวไหนที่โดนเปิดผิวไปแล้ว มันก็จะไม่โดนมาซ้ำ แต่ทีนี้กุ้งไม่รู้ว่าตอนที่เรามาใส่สีบางทีช่างเขาต้อง mix สีใช่ไหมคะ หมายความว่าเขาลงไปก่อนสีนึงแล้วอีกสีนึงเขามาทับด้านบนอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ ตอนแรกกุ้งคิดว่ากุ้งทนได้ไง อย่างครั้งที่2อ่ะตั้ง7ชั่วโมง กุ้งยังทนได้เลย แต่เนี้ยกุ้งเห็นว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกแค่สีแค่นี้มันน่าจะเร็วอะไรเงี้ยโอ้โหผิดคาด กุ้งทำเต็มที่ได้3ชั่วโมง คือไม่ไหวแล้ว คือมันจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่แบบร่างกายเราค่ะ มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่รับไม่ไหวแล้ว ชั่วโมงที่2กุ้งก็รู้สึกแบบโอเคชั่วโมงแรกทนได้ชั่วโมงที่2ก็เลยแบบเฮ้ยมันเจ็บนะมันเจ็บมากเลย มันเจ็บแล้วมันแสบมันพวกแล้วมันจี๊ดน่ะมันจี๊ดเข้าไปในหัวใจนะมันจี๊ดในหัวใจจี๊ดในสมองแบบ เหมือนจุดความเจ็บปวดของมนุษย์อะกุ้งว่านะ แล้วทีเนี้ยตอนแรกกุ้งก็ไม่รู้อย่างที่บอกว่ามันเขาไปซ้ำรอยเดิมเหมือนอันเนี้ยเขาโดนไปแล้วสักไปรอบนึงแล้วเขาก็ไปซ้ำที่เดิมอะมันก็โอ้โหเจ็บเจ็บแบบคนเป็นแผลเราไปซ้ำ เอาเข็มไปจิ้มแผลที่เดิมอะ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบพอชั่วโมงที่3นะกุ้งก็ถามช่างว่าเหลืออีกเยอะไหมเหลืออีกเยอะไหมช่างบอกอู้เหลืออีกเยอะก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่เพราะว่าเขาต้องใส่ทั้งหมด5สีนะคะมันเหมือนไม่ได้สีเยอะแต่มัน5สีเพราะว่ามันเป็นด้านศิลปะเนาะแต้มตรงนี้สีขาวหน่อยนึงสีฟ้าตรงนี้อะไรเงี้ย ทีนี้กุ้งบอกว่าเอาแค่หมดสีนี้ได้ไหมเพราะว่ากุ้งไม่ไหวแล้วคือมันไม่ไหวแล้วเขาบอกว่าอีกนิดนึง ทนอีกนิดนึงนะทนอีกนิดนึงนะ คือสุดท้ายมากุ้งบอกว่าหยุด หยุดคือเต็ม3ชั่วโมงพอดีกุ้งบอกหยุดฉันไม่ไหวแล้วคือน้ำตาแบบพลูออกมาเลยร้องไห้เลยอะคือแบบ ร้องออกมาแล้วแบบ คือแบบ กุ้งรู้สึกเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เข้าใจคำว่าเจ็บแบบจริงๆคือสักมา3ครั้งไม่รู้สึกคำว่าเจ็บแบบนี้อันนี้คือไม่ไหวจริงๆกุ้งก็เลยบอกให้ช่างหยุดแล้วก็ แล้วครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนที่กุ้งไปมาเมื่อกี้เดือนกรกฎานะคะ กุ้งไปเมื่อกรกฎาแล้วนี่ตุลานี้กรกฎาสิงหากันยาตุลาอีก3 เดือน กุ้งต้องไปทำให้จบในเมื่อเรารอยสักเวลามันขึ้นต้นแล้ว มันต้องทำให้จบ มันต้องจบ มันต้องให้เสร็จใช่ไหมคะ ทีนี้กุ้งจะต้องบินไปอีกเดือนตุลาก็คือต้องบินไปอีกรอบหนึ่ง แต่อันเนี้ยไม่น่าจะนี่เท่าไหร่แล้วล่ะ เพราะว่าอีกเหลืออีกแค่2สีเขาไม่น่าซ้ำเพราะว่ามันลงสีพื้นไปแล้วไงคะแล้วก็สีที่เขาจะ mix ด้านบนเนี่ยก็จะมาลงรอบนี้อีก2เขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง แล้วนี่คือรอยสักที่เหลืออยู่นะคะ อันนี้คือที่เหลืออยู่ที่ว่ายังไม่เสร็จนะ คือจะบอกว่าอย่างน้อยเราก็มีประสบการณ์นะ ความเจ็บปวดของชีวิต แล้วก็มันเป็นรอยสักที่เราตั้งใจทำแล้วก็ไม่ได้ซ้ำใครแล้วก็มันก็ไม่ได้รบกวนเราเนาะแล้วก็มันเป็นเหตุผลของตัวเองทีเนี้ยกุ้งก็เลยแซวคุณเพราะว่าจะมีใครอีกไหมว่าไปเจอฉันแล้วก็ถ่ายรูปมาถ่ายรอยสักมาด้วยนะถ้าจะใส่ถ่ายด้านหลังแบบเนี้ยถ่ายรอยสักฉันมาด้วยแล้วต้องให้ชัดเจนนะว่ามันเป็นรอยสักฉันจริงหรือเปล่าไม่ใช่เอากราฟิกทำอะไรเงี้ยเพราะกราฟิกเนี่ยก็ทำไม่เหมือนรอยสักมันจะต้องเป็นรอยสักใช่ไหมคะทีนี้กุ้งก็ขำแล้วเขาก็บอกเราก็เขาก็หัวเราะไงแล้วทีนี้เราก็บอกว่า แต่คุณพรนะคะก็จะมีแบบ คือเขาบอกว่าเชื่อไหมว่าผมสักเต็มแขนขนาดนี้2แขนผมยังไม่เคยทำแบบชิ้นเดียวแบบของคุณแล้วมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเขายังยอมกุ้งเลยเขาบอกว่าของเขาอ่ะมันเริ่มจากรอยเล็กๆนะคะรอยเล็กๆแล้วค่อยๆขยายขึ้นแล้วมันเขาบอกว่าของเขาอ่ะมันไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวของเขาอ่ะทั้งหมด40ชั่วโมงนี่เป็นแบบ10ครั้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิดเพราะเขาไม่ได้ทำแบบทีเดียวแบบ7ชั่วโมงแบบกุ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าของคุณนี่แบบคุณก็ระห่ำเหมือนกันเนาะคุณก็บ้าระห่ำเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยก็บอกว่าทีนี้มันก็แบบเข้าใจไหมคะว่ามันเป็นเหตุผลให้
In 1 kilometer,
ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
turn left on Simcoe Street, then turn right.
เนี่ยแล้วนี่ก็เป็นความเป็นมานะคะ ว่าทำไมกุ้งถึงมีรอยสัก บางคนอาจจะแอนตี้กุ้งหรือว่าแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยมันแบบว่าไม่ชอบผู้หญิงไปสักอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหตุผลส่วนบุคคลนะคะ ก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี เพียงแต่ว่าทุกคนก็จะมีการตัดสินใจของตัวเอง แต่ว่าบังเอิญว่ามีคนถามกุ้งมากุ้งก็จะตอบในเหตุผลของกุ้งอะนะคะ แล้วนี่กุ้งก็ตอบไปแล้ว <laughs> เราก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็เป็นนอกกุ้งสามารถตอบได้อะเหตุผลบางเรื่องที่เขาถามมา จะบอกว่าทุกๆเรื่องนะคะ ที่หลาย ๆ คนถามมาไม่ใช่ว่ากุ้งตอบไม่ได้นะ กุ้งตอบได้หมดเพียงแต่ว่ากุ้งอาจจะยังไม่ได้มีเวลาตอบนะคะ กุ้งไม่มีแบบว่า อย่างบางคนถามเรื่องอายุคุณพอ กุ้งบอกได้เลยว่ากุ้งตอบได้ กุ้งไม่เคยปิด อายุคุณพอ64อะไรเงี้ย แล้วถามว่าทำไมลูกชายไม่มาอยู่ที่แคนาดา หรือว่าทำไมเลิกกับสามีเก่าอะไรเงี้ย ถามว่ามันเป็นเหตุผลที่ตอบได้หมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรเป็นความลับแต่นะ กุ้งเคยตอบไปหลาย ๆ ครั้งในไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้ย้อนกลับไป คือบางคนนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ติดตามใหม่นะคะ แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆของกุ้งที่กุ้งเคยแชร์มาก่อนหน้านี้ เดี๋ยวกุ้งก็จะทำคลิปแยกไปเลยเนาะทุกคำถามนะคะ กุ้งบอกเลยว่าตอบได้ ตอบได้ถ้ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็น เขาเรียกอะไรมีผลกระทบอะไรมากมายเนาะมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ คนที่กุ้งพูดถึงนะคะ กุ้งก็ขออนุญาตเขาหมดแล้วนะบอกว่าตอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าตอบได้ แล้วนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะหนึ่งคำถามที่ทุกคนถามกุ้งมาเนาะ ก็ คำตอบนั้นจะเป็นสิ่งที่คนงงหรือไม่งงหรือโอเค หรือไม่โอเค อันนี้ก็ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคน ตอนนี้กุ้งขอขับรถไป ทำคิ้วทำความสวยความงามก่อนนะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว เกือบเกือบใกล้ถึงแล้วประมาณสัก 10 กว่านาทีนะคะ เดี๋ยวถ้ากุ้งทำคิ้วเสร็จนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะมาอัปเดตให้ดูในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ